ด้วยข่าวที่ทำให้หัวใจของชาวเชียงใหม่แล้วก็คนไทยทั้งประเทศพองโตกันก่อนนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อธิบดีผู้พิพากษาภาคห้าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้เสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศและเมื่อทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะชนกาธิเบศรดำริซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นบนเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ เก้า ตารางวาเพื่อเป็นสถานที่สำหรับการวิจัยและพัฒนางานบนพื้นที่สูงทั้งยังจะเป็นศูนย์กลางการวิจัยการบุกเบิกองค์ความรู้ใหม่เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ให้งานโครงการหลวงเกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและเอกชน เริ่มสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชทานนามว่าชนกาธิเบศรดำริ มีความหมายว่าเป็นศูนย์รวมการวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง สืบสาน รักษาและต่อยอด ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการหลวงจุดเล็กๆสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่จะแสดงผลสำเร็จการดำเนินงานวิจัยของมูลนิธิโครงการหลวงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพัฒนาการดำเนินงานด้านต่างๆทั้งการพัฒนาชุมชนเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเผยแพร่องค์ความรู้ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งยังเกิดผลงานวิจัยพันธุ์พืชหลากหลายชนิดมีผลิตภัณฑ์เครื่องมือและนวัตกรรมใหม่ๆการพัฒนาหัตถกรรมและกัญชงส่งเสริมหัตถกรรมชนเผ่าแก่กลุ่มสตรีและกลุ่มแม่บ้านส่วนกัญชงขึ้นทะเบียนพันธุ์ได้แล้ว แปดพัน พร้อมส่งเสริมเกษตรกรปลูกแปรรูปและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกัญชงอย่างถูกต้อง
ในการนี้ทรงรับฟังการถวายรายงานเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์อาคารศูนย์วิจัย มีอาคารทำการเจ็ดหลัง อาทิอาคารกำนวยการ เป็นห้องรับรอง ห้องอเนกประสงค์ ห้องทำงานคณะผู้บริหารที่ปรึกษา และห้องปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ อาคารปฏิบัติการหนึ่ง มีห้องประชุมขนาดใหญ่ อาคารอารักขาพืช ใช้วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี การจัดการศัตรูพืชบนที่สูง งานพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพัฒนางานโครงการหลวงเพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงตลอดจนราษฎรทั่วประเทศให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้ที่มั่นคงในครั้งนี้ราษฎรชาวไทยภูเขาส่วนใหญ่เป็นชาวลาหูไทยลื้อคชินอาคาและดาราอั้งซึ่งเดินทางมาจากพื้นที่สถานีวิจัยและพัฒนาโครงการหลวงในจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือโดยพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่ามาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความจงรักภักดีอย่างเนืองแน่น